สวัสดีครับผม วันนี้ผมเซลต้านะครับ จากเพจ Honda Paradise เชียงใหม่เซลต้านะครับ วันนี้ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะครับ พาลูกค้าไปชม All New Honda City Hatchback รุ่น RS ติดตั้งชุดแต่งรอบคันเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้ขอสั้นๆนะครับ พรีวิวชุดแต่งรอบคันนะครับผม คันนี้เป็น City Hatchback RS นะครับ ตัวท็อปนะครับ สีขาวมุกนะครับผม เดี๋ยวชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ นี่ครับ จัดเต็มมากเลยครับผม สเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ คันนี้จะส่งมอบเช้านี้แล้วนะครับผม โอ้สวยงามมากเลยครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมแต่ละส่วนพร้อมกันนะครับ ด้านหน้านะครับผม ตรงนี้จะเป็นบริเวณของสเกิร์ตหน้านะครับ จะติดอยู่เพียงสองชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ซ้ายชิ้นหนึ่งฝั่งขวาชิ้นหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับผม จะตัดขอบสีดำนะครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งครับผม นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับ ก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ ตัดขอบสีดำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับไปทั้งชิ้นเลยครับ ยาวๆนี่เลยครับผมติดตั้งสเกิร์ตรอบคันสี่ชิ้นนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ พร้อมสปอยเลอร์นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม เนี่ยครับมันจะมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้อีกชิ้นนะครับ มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ มาด้วยกัน แต่ว่าตัดขอบสีดำนะครับ นี่นะครับผมสำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันบ้างนะครับผม สำหรับสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ จะเป็นติดแบบนี้นะครับ ซ้ายหนึ่งชิ้นขวาหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงบริเวณสีดำนี้นะครับผม ไม่ได้ติดเป็นชิ้นยาวทั้งชิ้นนะครับ แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ นะครับผม ถ้าดูจากด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี้นะครับผม เดี๋ยวไปชมสปอยเลอร์หลังกันนะครับ สำหรับในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
รถยนต์ฮอน
จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นตรงนี้นะครับเนี่ยครับตาม shape เขาเลยนะครับแบบนี้นะครับ
ต้องจดจำไว้
นี่ครับ
มีทั้งความใส่ใจ
แปะตรงนี้นะครับหนึ่งชิ้นนะครับติดตั้งตรงนี้นะครับ
ความสะดวกสบาย
แล้วก็
จะคาดไม่ถึง
ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม แบบนี้นะครับ
ฉันจะพาคุณไปดูสวนที่เชียงใหม่
นี่ครับถ้าติดแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ
เป็นสวนกว้างใหญ่และทัน
มันจะมี เหมือนกับว่ามีคีบยาวๆเนี่ยเพิ่มออกมานะครับ
รับรองว่าคุณต้องอบอุ่นหัวใจ
พยายามจะให้ลูกค้าดูทุกมุมนะครับผม
ที่พาราไดซ์เปิดโอกาสให้เราได้บริการ
นี่นะครับสวยงามนะครับ
รถยนต์ของคุณ จะดูแลอย่างดีที่ตรงนี้
พอติดตั้งแล้วก็จะ
ขอให้คุณเข้ามา
เข้ากับตัวรถมากเลยนะครับติดตั้งครบทุกชิ้นนะครับเป็นเซตของเขาเลยนะครับผม
พาราไดซ์สวรรค์ของคนรักฮอนด้า
นี่นะครับ ขออนุญาตแถมอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับคันนี้ติดตั้งไฟส่องสว่างใต้เท้านะครับพร้อมกับ คิ้วบันไดสแตนเลสแบบ แอล อี ดี นะครับผม
มีมากมาย
มีไฟสีฟ้าขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
ยนต์คุณ
นี่นะครับผม
จะปลอดภัย พร้อมให้คำมั่นสัญญา
คิ้วบันไดสแตนเลสแบบ แอล อี ดี นะครับ
ดูแลที่ผ่านไปกี่ปี
ทั้งสี่ประตูนะครับ
บริการ
ออกแบบนี้เลยนะครับ
ฉันจะพาคุณไปดูสวนที่เชียงใหม่
นี่นะครับผม นิดนึงนะครับ
เป็นสวนกว้างใหญ่และทันสมัย
สวยงามมากครับผม
รับรองว่าคุณต้องอบอุ่นหัวใจ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวชุดแต่งรอบคันของ All New Honda City Hatchback รุ่น RS สีขาวมุกนะครับผม เรียบร้อยนะครับ
คุณ จะดูแล
เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของ All New Honda City Hatchback นะครับติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์ที่ขึ้นข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทักเข้ามาในเพจ Honda Paradise เชียงใหม่เซลต้าก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอกราบขออนุญาต ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ อยากจะขอฝากลูกค้าช่วยกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอกราบลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะมาอัพลงให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
เปิดโอกาสให้เราได้บริการรถยนต์ของคุณ จะดูแลอย่างดีที่ตรงนี้ ขอให้คุณเข้ามาและไว้วางใจ Honda Paradise สวรรค์ของคนรักโอกาสให้เราได้บริการรถยนต์ของคุณ จะดูแลอย่างดีที่ตรงนี้ ขอให้คุณเข้ามาและไว้วางใจ Honda Paradise Honda Paradise สวรรค์ของคนรัก